นี่คือเว็บเรียนออนไลน์ของโรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาดกวีธรรมสารนะครับ โดยจะมีชื่อว่า เอช ที ที พี เอส colon slash slash site google dot com slash view วัดท้ายตลาดนะครับ อันนี้จะเป็นเว็บเรียนออนไลน์ นะครับ โดยจะมีเมื่อเข้าไปสู่หน้าสารบัญจะมีชื่อคุณครูประจำวิชาต่างๆนะครับ ในการที่เราจะพาเข้าไปเรียน นะครับ สมมติจะไปเรียนครูกฤษสอนก็เข้าไปเรียนครูกฤษสอนครูกฤษสอนก็จะมีงานให้นักเรียน จะมีวิดีโอ นะครับ มีวิดีโอนะครับ แล้วก็มีใบงาน นี่ครับ จะมีใบงานให้นักเรียนได้เรียน นะครับ นี่ อันนี้เป็นเว็บเรียนออนไลน์รวม ของเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาดกวีธรรมสาร ทีนี้ เราจะมาเริ่มต้นว่า เอ๊ะ ถ้าทำอย่างนี้ทำอย่างไร นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็ จะต้อง มี นะครับ มีอีเมล แต่อีเมลนี้ผมได้สร้างไว้เรียบร้อยแล้ว อีเมล นะครับ ที่จะใช้เข้าในการสร้างนั้น นะอยู่ในนะครับได้ดีที่ผม นะนี่ครับ นี่ ให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าอยากจะไปได้อีเมลตรงนี้ได้ตรงไหนครับ ก็เข้าไปที่ เข้าไปที่ฝากงานส่งงานครับ นี่ครับ แล้วเข้าไปที่ ฝากงานส่งงานในเซิร์ฟเวอร์ อยู่ในหัวข้อเรื่องรูปหัวเว็บครับ เราก็ copy นะ copy แล้วมาวาง แต่พอดีของผมวางไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ นะ เราก็จะวางแล้วก็ดับคลิกเปิดขึ้นครับ อันดับแรก เราต้อง copy นะครับอีเมลก่อน แล้วเราก็เปิด Google Chrome เปิดแท็บหน้าใหม่เลย นะครับ เปิด Google Chrome แท็บนี้ปิดก่อน แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ครับ คลิกขวาวาง แล้วถัดไปนะครับ แล้วก็ Copy Password คลิกขวา เลือกวาง นี่ครับ แล้วกดถัดไป เราก็จะเข้าสู่หน้านะครับ ในชื่ออีเมลของเราแล้วครับ เห็นจะเห็นมี ภาพของครูหันหลังให้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ทีนี้เราก็มากดเข้าไปใน Google Drive ครับ ในจุดเล็กๆ เก้า จุดเนี่ย คลิก แล้วก็เลือก Drive ครับ ก็จะเข้าสู่ไดรฟ์นะครับในการเก็บงานเลย ทีนี้เราต้องมาดูตรงนี้ก่อนว่ามีชื่อเราหรือยัง ถ้ายังไม่มีชื่อเราเดี๋ยวก็มาแจ้งที่ครูนะครับครูจะใส่ชื่อให้ นะ ทีนี้ครูจะแนะนำตัวอย่างจะให้ครูจะทำให้ดูว่าทำอย่างไร ไม่ว่าเราจะโหลด ไอใบงานหรือโหลดวิดีโอทำไงไม่ยากเลยครับ อันดับแรกเราก็ไปหาชื่อเราก่อน นี่ครับ มันก็เปิดเลยได้ของฉันแล้วก็ มี นะครับลูกศรชื่อวุฒิพงศ์อันนี้แสดงว่าตรงนี้ เป็น กล่อง นะครับเป็นกล่องของครูวุฒิพงศ์แล้ว แล้วทีนี้เราต้องไปเตรียมงานกันครับ งานของเราที่เราเตรียมคือใบงาน นี่ครับ นี่ ตัวอย่างโค้ดใบงานพวกนี้ นะครับ แบบฝึก แล้วก็งานต่างๆ แล้วถ้ามีรูปภาพเราก็เตรียมภาพไว้ นะครับ แล้วก็ถ้ามีถ้ามีงานที่เป็น ไฟล์วิดีโอใน YouTube เราก็บันทึกเก็บไว้อย่างนี้ครับบันทึกเก็บไว้อย่างนี้ว่าเรื่องอะไรใน YouTube เรื่องอะไรต่างๆนี้ครับ ทีนี้เริ่มแรกเดี๋ยวครู อัปโหลด นะครับอัปโหลดตัวนี้ขึ้นไปก่อนไฟล์นี้ขึ้นก่อนเสร็จแล้วจะอัปโหลด โฟลเดอร์ตัวอย่างโค้ดแบบฝึกเข้าไป นี้เรามีเรียบร้อยแล้วเราก็เปิด นี้การอัปโหลดนะครับเราคลิกเมาส์ขวา พื้นที่ว่างๆนะครับ การอัปโหลดจะมีสองแบบคือแบบอัปโหลดแบบไฟล์กับโฟลเดอร์ทีนี้คุณจะอัปโหลดไฟล์ก่อนที่คุณเก็บไว้ได้ดี คุณก็ไปเลือกที่ได้ดีแล้วก็ไปที่เว็บไซต์ที่เก็บไว้ตรงนี้นะครับเราต้องให้รู้ นี่ แล้วคุณไปที่ ไฟล์ทั้งหมดก่อนอ๋อทั้งหมด ไปที่งานครับ นี่ คุณจะโหลดอันนี้ขึ้นไปก่อน นะครับเป็นไฟล์ กดชิปค้างไว้แล้วก็เลือก คือจะเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกด Open แล้วก็รอดูตรงนี้ครับ ว่าจะขึ้นหมดหรือยัง อ้าวทีนี้ขึ้นหมดแล้วนะครับ เราก็ปิด ต่อไปเราจะอัปโหลดนะครับคลิกขวา อัปโหลดโฟลเดอร์ ที่ชื่อว่าตัวอย่างโค้ดครับ เห็นไหมครับมันจะมีอัปโหลดสองแบบถ้าอัปโหลดแบบไฟล์ก็จะได้อย่างนี้ถ้าอัปโหลดโฟลเดอร์คือมาทั้งโฟลเดอร์เลยเราก็เลือกอัปโหลด นี่ตัวอย่างโค้ด นะครับเราก็รอ สักแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็จะขึ้นลักษณะนี้ ตอนยี่สิบจากยี่สิบสามแล้วอ้าวยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นะครับ อัปโหลดเสร็จสมบูรณ์แล้วก็ปิด ต่อไปเราก็มาคลิกมาขวาด้านบนนี้ แล้วเลือกอัปโหลด โฟลเดอร์อีก คือตัวอย่างโค้ดแล้วก็ ใบงาน อ่าตัวอย่างโค้ดแล้วก็แบบฝึกครับ โทษที นี่ครับแบบฝึกคลิกแล้วก็เลือกอัปโหลด เลือกอัปโหลดครับ อันนี้จะมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดรายการ เราก็ลอยดูตรงนี้ครับ สิบจากยี่สิบเอ็ดแล้ว อัปโหลดเสร็จสมบูรณ์หนึ่งรายการเราก็ปิดครับ นี่คือวิธีการอัปโหลดครับ นะ ต่อไป เดี๋ยว เราจะมา ดูวิธีการ เปิดเข้าไปในเว็บแก้ไขเว็บอย่างไรนะครับ